สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Dek le นะครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็มากับปะเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับ วันนี้น้ำกี่กำปะวันนี้น้ำประมาณ11ถึง12คำนะครับทุกคนครับโอ้ยครับทุกคน3ตัวซ้อนนะครับทุกคนครับวันนี้ครับ ขอฝากผลงานกันด้วยนะครับทุกคนครับ ฝากกดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับทุกคนครับช่อง Dek le นะครับทุกคนครับแล้วก็ใน TikTok Dek le นะครับแล้วก็เพจ Dek le กันด้วยนะครับทุกคนครับ ได้มาแล้ว3ตัวนะครับทุกคนครับปูม้านะครับ ปูม้าไส้โตนะครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคนครับตัวหนึ่งล้านนะครับทุกคนครับโอ้ย2ตัวนะครับทุกคน ของจริงนะครับ บ้านอ่างกุ้งนะครับตอนนี้ปูกำลังขึ้นนะครับทุกคนครับ อย่างอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับทุกคนครับบ้านนากุ้งนะครับทุกคน ปูม้านะครับทุกคนครับ2ตัวแล้วล้านนะครับทุกคนครับ วันนี้ถือว่าได้ไซส์ขนาดกลางอยู่นะครับทุกคนครับไม่ถือว่าเล็กมากนะครับทุกคนครับถ้าหากว่าเล็กมากเราจะปล่อยนะครับทุกคนหรือว่าถ้าเราจะเป็นปูไข่นะครับเราก็จะปล่อยนะครับทุกคนครับ เราจะไม่กินนะครับเราจะปล่อย ธรรมชาตินะครับทุกคนครับ เราวางไว้ทั้งหมด4ไส้ด้วยกันนะครับทุกคนครับ ไอ้นี่คือไส้เล็กนะครับทุกคนครับ3ตัวซ้อนนะครับทุกคน จัดไปครับทุกคนครับ ของจริงนะครับ บ้านนากุ้งแล้วหลานนะครับทุกคนครับบ้านห้อยน้ำนะให้เลยไหมให้เลยใช่ไหม โอ้ครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคน จัดแล้วหลานนะครับทุกคนครับปูม้านะครับทุกคน เปล่า จัดไปจัดไป ฝากผลงานกันอุ้ยครับทุกคนครับฝากผลงานกันด้วยนะครับทุกคนครับนี่ ปูม้านะครับแล้วก็ปลากระเบน1ตัวนะครับต้องระวังน้ำนะครับทุกคนครับปลากระเบนนะครับไม่ได้นะครับทุกคนอันตรายนะครับ เจ็บนะครับทุกคน ไหนบะ นี่ครับทุกคนครับ มาแล้วนะครับทุกคนครับปูม้านะครับทุกคน นี่ครับ ของจริงนะครับทุกคนครับ เป็น10ตัวแล้วนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนครับ ปูม้านะครับทุกคนครับ ปูม้าไส้กลางนะครับทุกคนครับแต่ว่าตัวนี้มีโยน1กรามนะครับทุกคนครับอีกกรามมันหายเลยนะครับทุกคน มีปลากระเบนด้วยนะครับแล้วก็ปูม้านะครับแล้วก็จำพวก ไอ้บะแมงดาทะเลนะครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคนครับ ส่วนซ้อนนะครับทุกคน ปูม้านะครับทุกคนครับอากุ้งนะครับทุกคนอากุ้งแล้วหลานนะครับทุกคนครับ ค่ายบ้านตัวเองก่อนนะครับทุกคน <laughs> ปูม้านะครับทุกคน นี่ จัดไปครับทุกคนครับ ของจริงนะครับ ที่จริงเราว่ากี้พาลาดมาแล้วนะครับทุกคนแต่ว่า หน้าว่าไม่เจอดีนะครับลาดบุ๊บนะครับทุกคน น้องรุสดีนะครับ อุ้ยครับทุกคน ไม้ก็มีนะครับทุกคนครับปูก็มีนะครับทุกคนครับ ปูมาแล้วนะครับทุกคนครับฝากผลงานกันด้วยนะครับฝากไปติดตามTikTok Dek le ด้วยนะครับแล้วก็เพจ Dek le กันด้วยนะครับทุกคนครับแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับทุกคน ฝากผลงานกันด้วยนะครับทุกคนครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับทุกคนครับนี่ครับทุกคนปูไข่นะครับทุกคน ปูไข่อ่อนๆนะครับทุกคนครับเราจะทำการปล่อยนะครับทุกคนครับ เพื่อรักษามันเอาไว้นะครับทุกคนครับบ้านเองนะครับทุกคน ตัวเล็กเราปล่อยปูไข่เราปล่อยนะครับทุกคนครับเราเอาตัวไส้ที่มัน ได้พอนะครับทุกคนครับ ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับทุกคนครับนี่ได้ปูประมาณสัก เกือบ30ตัวนะครับทุกคนกับไส้เล็กนะครับทุกคน จัดไปครับทุกคนครับ โอเค